HitzCheckIn
Right now, right here.
ที่ HITZ Thailand
โอ้โห พี่บอยนึกว่าจะมาหาพี่บอยไม่ทันแล้วนะฮะ มาต้อนรับกันอย่างเป็นทางการเลยดีกว่านะครับ น้อง GEMINI
ครับ สวัสดีครับ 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 กล้องไหน กล้องนี้ นี่ สวัสดีครับ
ทำไมงานดีขนาดนี้เลยเหรอลูก
โอ้
หล่อมากเลยอะดูสิ
โอ้โห
ไม่กล้าสบตาเลยอะน้อง GEMINI ทำไงดีอะรถติดเป้า
รถติดมากครับวันนี้ฝนตกครับ
อ่าฮะ
ใช
ค่รับนะครับมาคุยกันนิดหนึ่งสู่ HitzCheckIn ของเรา ซึ่งตอนนี้
ครับ
แฟนๆก็กำลังดูไลฟ์ผ่านทาง Facebook Live แล้วก็ทางเว็บแคมของเราหน้าเว็บด้วยนะครับ มาวันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากพี่บอยด้วยชื่อเพลงว่า
ใกล้เกินครับ Too close to handle ครับ
โอเคใกล้เกินนะครับถือเป็นเพลงแรกในฐานะศิลปินของRISER MUSIC
ถูกต้องครับ
ครับผมนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับ ดีใจครับ แล้วก็ หนึ่งในความฝันของผมครับ ก็คือการเป็นศิลปิน ใช่ แล้วตอนนี้ได้เป็นแล้วก็ดีใจครับ
ครับผมเป็นนักแสดงก็เนาะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยไปแล้วนักแสดงเป็นไปแล้ว
ฮะ
ใช่
ทีนี้ก็มาในฐานะศิลปินนักร้องกันบ้าง
ถูกต้องครับ
มันต่างกันยังไงบ้างอะ GEMINI ระหว่างเป็นศิลปินกับการแบบเป็นแบบนักแสดงอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเรา
ครับ โอ้ มันช่างแตกต่างครับ <laughs> ถ้าเป็นนักแสดงก็จะเป็นทางนักแสดงใช่ไหมแต่ศิลปินเนี่ย
ครับ
ก็ผมว่ามันจะมีความหลากหลายมากขึ้น
อ่า
เป็นศิลปินก็เป็น feel แบบร้องเพลงทำนู่นทำนี่ทำอะไรที่มันผมรู้สึกมันมีสีสันมากกว่า
อ่าฮะ
ใช่
ท้าทายมากขึ้น
ท้าทายมากขึ้นใช่
ครับผมแล้วก็มีแบบว่าสีสันของชีวิตมากขึ้น
ถูกต้องครับการได้ทำอะไรหลายๆอย่างมันสนุกครับ
ครับ เนาะนะฮะทำไมถึงเลือกเพลงใกล้เกินนะครับมาเป็นซิงเกิลแรกในฐานะศิลปิน
ครับ เพราะว่า มันเป็นเพลงแรกและเพลงเดียวที่ทำออกมา <laughs> ไม่หมายถึง เพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นเพลงช้าหรือเพลง medium เพลงแรกของผม ที่ผ่านมามันจะเป็นเพลงเร็วแบบประมาณมี groove มีจังหวะมาตลอดครับ
โยกได้นิดหน่อย
โยกได้นิดหน่อย แต่อันนี้ก็ยังโยกได้ อันนี้เป็น feel แบบจึกๆอย่างนี้มากกว่า
ครับผม
ใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงช้า ซึ่งผมอยากถ่ายทอด เพลงช้ามานานแล้วเพราะว่าผมรู้สึกมันมีความเป็นตัวตนผมมากที่สุดแล้วแหละ
นี
ที่ผ่าน่มา
ครับผมนะฮะเล่าคอนเซปต์ของเพลงหน่อยได้ไหมว่าใกล้เกินเนี่ยนะฮะมันแบบพูดถึงอะไรนัยยะของมันคืออะไรหรือว่าคนที่ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกอินเนี่ยต้องอยู่ในแบบ
อืม
mood แบบไหนอารมณ์แบบไหนถึงจะฟังแล้วโอ๊ยแต่แล้วโดนใจจังเลยอาจารย์อย่างเงี้ย
โดนใจจังเลยอาจารย์เออ <laughs> จะเป็นคนที่อยู่ในฐานะ friend zone ครับ
friend zone
ใช่ใช่ใช่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าสนิทกับคนคนนี้จังเลยรู้สึกว่า มันอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนอีกคนนึงอ่ะคิด ไปเกินเพื่อน
เกินอ่าฮะ
ใช่ซึ่งอีกคนนึงอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรา
อ่า
ใช่แต่ว่า เราก็จะเป็นคนฝ่ายเดียวที่คิดไปไกลใช่
โอ้ my god นะฮะ
แล้วบางทีมันก็อาจจะใกล้เกินนี่
ใกล้เกินไปนิดหนึ่งจนทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว
ครับ ถูกต้อง
แต่เราไม่รู้ว่าคนที่แบบว่าเรารู้สึกหวั่นไหวด้วยเนี่ยเขาจะคิดเหมือนกันกับเราหรือเปล่าหวั่นไหวกับเราหรือเปล่า
อืม ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
โอ้ตายแล้วนะฮะอารมณ์นี้พี่บอยเป็นบ่อยมากเลยอะทำไงดี
โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาดามใจพี่บอย
ว้ายคุณผู้ฟังเป็นพยานให้พี่บอยด้วยเป็นสักขีพยานได้ด้วยนะฮะประมาณแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง ครับ
friend zone ตรงนั้น
ใช่
แล้วอยากรู้คำตอบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าหรือว่าเอาเก็บไว้แบบนี้แหละแล้วเราจะรู้สึกว่ามันก็แบบอยู่ในสถานะที่มันพอดีพอดีแล้วอะ
ฮึมถ้า
ยากเนาะ
อยากแต่ผมถ้าเป็นผมนะผมไม่อยากรู้คำตอบ
อืม หรอ
ใช่ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นดีกว่า
แล้วมันไม่อึดอัดใจหรอพี่บอยเป็นบ่อยมากอันนี้คือถามในฐานะที่แบบว่าคนเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก่อนคือชอบเขานะคิดเกินเลยกับเขานะแต่ไม่กล้าถามเขาอ่าฮะแล้วพอกลัวถามไปเนี่ยจะสูญเสียคำว่าเพื่อนหรือว่ามองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาหน่อยสิ
อืม อืม feel นั้น ปรึกษาผมแล้วผมโอ้โห ผมก็ไม่ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับพี่บอยแต่ว่า ถ้าเป็นผมนะผมเป็นแบบ
ในมุมของเราในมุมของเรา
ถ้าผมชอบใครผมจะเป็น feel แอบชอบมากกว่า
อ่า
ผมจะไม่จีบผมไม่ค่อยชอบจีบใคร
ครับ แต่บางทีการแอบชอบมันก็มีเสน่ห์มันมี
มันมีเสน่ห์ของมัน
ของมันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีความสุขด้วยตัวของมันเอง
ครับผมฮะ
<laughs> ใช่ในการที่ได้แอบมองเขามีความสุขโอ้โห
โอ้โหคมมากเลยอ่ะขอตัดไปเป็นมีมหน่อยได้ไหม
ได้เลยโอ้โห
<laughs> เห็นว่าเพลงนี้เนี่ย GEMINI นะครับได้ร่วมแชร์ไอเดียกับพี่แอมใช่ไหมโอ้ได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีเลยนะเราเนี่ย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเป็นซิงเกิลที่ผ่านมาก็เป็นพี่แอมครับอันนี้ก็เป็นพี่แอมเหมือนเดิมเลยครับ
ครับได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไปเยอะมากคำว่าใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปนั้นมันมีอะไรบ้างอยากจะรู้
มีอะไรบ้างเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นเรื่องดนตรีก็จะมีคุยกันว่าอยากได้ดนตรีแนวไหน
อ่า อ่า
อยากเพิ่มอะไรบ้าง
ครับ
ตรงแบบลายกีตาร์ลายเบสอะไรอยากให้มันเป็นยังไงอะไรครับแบบอยากเพิ่มความ neo soul เข้าไปในกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นด้านดนตรีด้านร้องก็จะมีนิดนึงแบบแชร์ว่าเอ้ยตรงนี้มันพูดถึงตรงไหนมันพูดถึงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยาก
ควรใส่อารมณ์แบบไหนดีไซน์การร้องแบบไหนอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ <coughs> ถูกต้องครับ
ครับผม
ใช่
อันนี้คือได้ร่วมงานกับพี่แอมนี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
ครับรู้สึกไงบ้างกับการได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ฝีมือแบบระดับขนาดนี้
นี่เขาถูกขนานนามว่าเป็น Queen of T-pop เลยนะ
Oh yeah that's right
ใช่แบบโอ้โห
จริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรมือดีมากๆแล้วก็เก่งมากๆผมอยากทำงานกับเขามานานแล้วครับแล้วก็ด้วยความที่เพลงที่แล้วทำออกมาก็ทำกับเขาแล้วรู้สึกสบายใจในการทำกับเขาแล้วรู้สึกว่า
ครับ
ก็เขาเก่งมากๆของเขาอยู่แล้วอ่ะใช่ก็อยากทำงานกับคนเก่งๆใช่ครับ
แล้วก็รู้ทางกัน อยู่แล้วใช่ไหมเพราะเคยทำงานกันมาด้วยกัน
เวลาคุยอะไรก็คุยได้ง่าย
โอเคนะฮะเพลงนี้ได้ทีม
ใช่ครับ
RISER Music เนี่ยนะฮะมาดีไซน์การร้องด้วยแล้วก็เพิ่มเทคนิคเข้าไปอยากรู้ว่าเทคนิคที่ว่ามันคืออะไรมั่งแล้วก็ยากไหมอย่างเงี้ยฮะ
เทคนิคเหรอ ถ้าเพลงเนี้ยร้องแบบธรรมดาธรรมดามันจะไม่มี กิมมิคไม่มีสีสันต่อเพลง
อือฮึครับ
มันต้องเพิ่มความมี วัยโย เข้าครับ
พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพ
ความ R&B เข้ามาหน่อย
อยากฟังจังเลย
ตายแล้ว บ้าจริงนะ จริงเหรอ
คือที่พูดไปพี่บอยไม่เห็นภาพเลยอ่ะเปิดเพลงมาก็เยอะอยากรู้สไตล์
อืม
GEMINI ที่แบบว่าใส่แบบการ ad-lib เข้าไปการเอื้อนสไตล์ Rhythm and Blues อย่างเงี้ย
ได้เลย
อยากฟังให้เป็นบุญหูอ่ะ
โอ้ยเป็นบุญหูเลยเหรอครับ
จัดได้พี่สักดอกได้ไหมเจมินาย
สักดอกเลยเหรอสักดอกกุหลาบได้ไหมครับ
โอเคเด โอเคครับนะฮะขอท่อนหนึ่งได้ไหมขอท่อนหนึ่งได้ไหม
อะไรวะเนี่ย ได้ครับได้ครับ
นี่ครั้งแล้วโฟร์เขาร้องนะถ้าเราไม่ร้องนี่คือแบบไม่ได้เลยนะ
ครับ ไม่ได้เลยเหรอ
อย่า
ได้เดี๋ยวผมร้องให้ฟังครับ
อ่ะ3 2 1อ่ะตบมือจ้า เพราะมากเลยอ่ะ
ยังครับ
โอเค
ใกล้กันจะไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอควรไว้พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหมถ้าฉันคิดไกลกับเธอ
โอ้โหอะตบมือจ้า
หัวหน้าพี่บอยดูอินมากเลย
ไม่ให้ใกล้แล้วกลัวหวั่นไหวอะ
โอ้ยตาย
ไกลๆทิ้งระยะนิดนึงได้ไหมโหทำถึงมากอ่ะ
โอเคโอเค โอ้ยทำถึงมากไหมคุณนะ
ฟังแล้วแบบมันลึกเข้าไปถึง inner ของพี่มากจริงๆ
โอ้ยมันห้องสุดๆไปเลยล่ะ
ใช้ได้นะฮะ <laughs> แต่ละอย่างโอเคอ่ะมาพูดถึง
ครับ
MV กันบ้าง
ครับ
นะฮะ MV ไปในทิศทางไหนครับผมสำหรับเพลงนี้
MV MV คือผมรับบทเป็น นักฆ่านักสืบนักเรียกว่าอะไรเป็น feel 007 ครับ
ว้าว
ใช่แล้วผมถูกสั่งมาให้ไปเก็บผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีชื่อว่าพรีมครับ
เอาน้องพรีม
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วผมก็ต้องแทรกซึมเข้าไปโดยการเป็นพนักงานในร้านอาหารกับเขา
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยปลอมตัวเข้าไปเหรอ
ใช่ ปลอมตัวเข้าไปครับแล้วก็ปลอมตัวเข้าไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มสนิทสนมกันเริ่มใกล้กันมากขึ้นแล้วก็แบบเริ่มรู้สึกว่าแอบชอบคนนี้ไปละ
อ๋อ ครับ อ่า
ใช่แต่ว่าวันหนึ่งนายเราสั่งแบบเก็บได้เลยเก็บพรีมได้เลย
ครับ อ่าฮะ
ใช่ผมก็เลยต้องฆ่าเขาแต่ว่า ผมอะทำใจไม่ได้ผมรักเขาไปแล้ว
ครับ อื
ก็เลยพาเขาหนีออกมา
ม โอ้ตายแล้วนะฮะเล่าซะหมดเลยนะฮะอย่า spoil สิ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้พี่บอยบอกให้ผมเล่า <laughs> แต่สามารถไปดูต่อได้นะครับที่ YouTube ครับ
โอเคนะฮะเป็นไงบ้างกระแสตอบรับดีไหมหลังจากที่ปล่อย MV ออกไป
ดีครับดีดีดีมากเลยใช่แต่คือปล่อยไปน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งละแต่ผมเพิ่งมีคิวมาโปรโมท
อืม
ใช่แต่ก็ถึงแม้ว่ายังไม่ได้โปรโมทแต่แฟนคลับก็ช่วยกันแบบปั่นมากๆแล้วก็ฟังกันเยอะมากๆขอบคุณมากนะครับ
เข้าใจมากนะครับมีแต่คนมา request เพลงนี้ก็เต็มเลยนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เขาบอกว่าเคมีกับน้องพรีมเนี่ยมันเข้ากันมากเลยจะมีโอกาสได้แบบร่วมงานกันแบบหลังจากนี้บ้างไหมแบบอาจจะมีซีรีส์กันอีกหรือเปล่าเพราะดูใน
อ๋อ
MV แล้วมันแบบโอ้มันฟินจังเลยอะแม่อย่างเงี้ย
<laughs> ฟินจริงเลย มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่นอนครับมี
ชัวร์นะ
แน่นอนครับ
ครับผมไม่หลอกให้แบบมีความหวังนะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคฮะหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มเพลงนี้หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลที่ออกไปนะฮะ
ครับ
feedback จากแฟนคลับเขามาบอกว่ายังไงบ้างหลังจากที่แบบเราได้เห็น GEMINI ในรูปแบบของการแสดงซีรีส์โน่นนี่นั่นโน่นแล้วมันทำออกมาดีมาก
อืม ครับ
นะฮะพอปล่อยเพลงนี้ออกไปในฐานะศิลปินแบบเต็มตัวแฟนคลับแบบให้ feedback กลับมายังไงบ้าง
คือแฟนคลับจะเห็นผมร้องเพลงค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ถ้าเป็นทางอีเวนต์ทางแบบเพลง OST ที่เคยปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คอนเสิร์ตอะไรพวกนี้เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมร้องเพลงได้ประมาณไหนแต่พออย่างเงี้ยผมมาเป็นศิลปินแล้วใช่ไหมอันนี้คือเพลงแรกในฐานะศิลปินเขาก็จะดูตื่นเต้นกันมากกว่าเดิม
ครับ อ่า ครับ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าอะไรมันเป็นก้าวใหม่สำหรับ อาชีพของผมแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะยังเรียกว่าศิลปินหรือนักร้องไม่ได้เต็มตัว
ครับผม
แต่คราวนี้เรียกได้เต็มตัวแล้วก็ดีใจมากครับ
นะฮะ นักร้องท่านหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> มาตอบคำถามจากทางบ้านกันดีกว่านะครับจริงๆแล้วก็มีคนส่งข้อความเข้ามาเยอะมากเลยนะครับพี่บอยก็คัดมาเฉพาะคำถามที่แบบว่านะมันเข้าตากรรมการนะครับ
ว้าย ครับ ครับ ครับ
มีคนถามว่าสถานการณ์แบบไหนที่ทำให้ GEMINI เนี่ยรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปละนะฮะ
ใกล้เกินไปละ
ใช่สถานการณ์แบบไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันแบบอยู่ในแบบสถานะแบบมันใกล้ไปแล้วนะเธออะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีอะไรบ่งชี้บ้างยกตัวอย่างเช่น
มีอะไรบ่งชี้บ้างเหรอถ้าเขาอะ ถ้าสมมติถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกันอะนะ
โอเค
แล้วถ้า เราอะเริ่มรู้สึกชอบเขานิดนึงละ
สมมติเป็นพี่ได้ไหม
ได้ถ้าสมมติเป็นพี่บอย
อ่ะ โอเคครับอุ้ยทำไมฉันเขินคอผมเกี่ยวหูก่อนได้ไหม
แล้วถ้า อ่ะถ้าเป็นพี่บอย
โอเค
เราสนิทกันมาก
ครับ
แล้วถ้า อย่างถ้าผมชอบพี่บอยขึ้นมา
อ่าฮะ
แต่ว่าพี่บอยเนี่ยคือไม่รู้ว่าผมชอบ
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้
แต่ว่าก็ยังทำตัวเหมือนเดิมยังทำตัวสนิทสนมจับตัวจับเนื้อต้องตัว skinship กันเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แต่ทั้งที่ผมมาคิดไปแล้ว
ครับ
แต่เขาอะไม่คิด
อืม
แล้วเราก็มองเห็นว่าเออเขาก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละเขาก็เป็นอย่างนี้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยเริ่มไม่ได้ละ
ครับ
ไม่ได้ละมันเริ่ม too much very much แล้ว เราต้อง ไม่ออกห่างนิดนึงหรือไม่ก็บอกให้เขารู้ว่าเออ รู้ไหมเนี่ยว่าชอบ
อ่า
อ่ะรู้ไหมพี่บอยชอบพี่บอย
ครับผมพี่ก็ชอบอยู่เหมือนกันครับตอนนี้
ใช่ จบกันไม่ใกล้เกินละ
หยอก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 
<laughs>
อ่ะไม่กำลังจะถามว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันรู้สึกว่ามันแบบเกินคำว่าเพื่อนไปแล้วในความคิดของ
ครับ
GEMINI เช่นแบบ อ่ะฉันแบบอยากจะส่งข้อความหาเธอเรื่อยๆกดไลค์เธอทุก story หรือไม่ก็แบบว่าชอบเข้าไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เริ่มไกลเกินเพื่อนเหรอ
Yeah คำถามยากนะไม่ใช่คำถามจากพี่นะคำถามจากแฟนคลับเราแล้วแหละ
เนาะ ยากเนาะ
อืม
แต่ผมว่าเรื่องโซเชียลมีเดียผมว่าไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
การไลค์การนู่นเนี่ยผมว่า
ครับ
ก็มันก็ไลค์ได้ทุกคนอ่ะ
อืม
แต่ว่าผมว่าถ้าไปกินข้าวอย่างเงี้ยด้วยกันสองคน
ครับ
หรือว่าถ้ามีการ จูบจุ๊บ
จบ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็แบบเป็นการที่โทรคุยกันก่อนนอนตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะมีพฤติกรรมหนึ่งที่รู้สึกว่าไอ้มันเกินเพื่อนแล้วเนาะ
ใช่ เริ่ มอันนี้เริ่มไม่ใช่เพื่อนแล้วนะเพื่อนที่ไหนเขาคุยกันถึงตีสามตีสี่อะไรเงี้ย
อ่าแต่จริงๆแล้วในความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันจะสื่อสารได้ด้วยใจเนาะจากความรู้สึกของเรา
เออ ใช่ คือมันอาจจะไม่ได้บอกหรอกว่าเอ้ยเราชอบแล้วนะอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันจะรู้ไปเอง
อ่า ครับผม ต้องสังเกตเอานะคุณผู้ฟังถ้า
ครับ
GEMINI นะครับแอบชอบเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวจะบอกเขาหรือเปล่าได้ถามไปแล้วตะกี้
ไม่บอก
บอกใช่เอาไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอก
เพราะว่าบางทีความสัมพันธ์แบบนี้มันก็มีเสน่ห์เหมือนที่เราพูดไปด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ไม่บอกนะจ๊ะคุณผู้ฟังจ๋าคนที่ถามเข้ามานะฮะ ทำดีทำถึงมากๆเลยนะครับกับ MV เพลงนี้น้องพรีมนะฮะจะมีโอกาสได้แบบแสดงซีรีส์คู่กับ GEMINI อีกหรือเปล่านี่ถามไปแล้วเหมือนกันนะฮะรอลุ้นเนาะ
รอลุ้นครับ
โอเคฮะลองเล่นมุกแกล้งๆจีบแฟนคลับหน่อยได้ไหม
ฮะ
เฮ้ย
มุกแกล้งแกล้งจีบแฟนคลับเหรอ
เออฮะไม่ต้องจีบพี่แล้วนะเดี๋ยวพี่คิดเกินเลย
โอเค โอเคงั้นผมต้องพูดกับกล้องนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ นี่สมมุติว่ากล้องนี้คือแฟนคลับของ GEMINI แล้วอยากจะแกล้งๆให้เขารู้สึกจิ้นรู้สึกฟินว่าอุ๊ยตายแล้วเธออย่างเงี้ย
อืมแค่แกล้ง เห็นไหม
<laughs>
สวัสดีครับคุณน้า
ครับ
<laughs> เพลงผมพ้องไหมล่ะครับ
โอ้อะตบมือสิ
<laughs> สวัสดีครับคุณนะโอ้ยเขาจะเขินกันไหมเนี่ยรักนะจ๊ะนี่
เออ
โอเค
คนฟังเขินไม่เขินไม่รู้แต่พี่เขินแล้วนะฮะ
เหรอห้องไหม
<laughs> องไหม
เออ
อยากเห็น GEMINI นะครับเห็นบอกว่า
ครับ
GEMINI เนี่ยไม่ชอบอยู่บ้านแล้วสถานที่ไหนที่ทำให้ GEMINI เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็อยากไปมากที่สุดอ่ะทำไมไม่อยากอยู่บ้านนะลูก
นั่นน่ะดิผมอยากอยู่บ้านนะผมชอบอยู่บ้านนะ
ใช่ไหม แสดงว่าไอ้คนที่ถามมานี่ไม่ทำการบ้านมานะฮะเอางี้แล้วกันที่ถามต่อมีสถานที่ไหนนอกจากบ้านบ้างที่เรารู้สึกว่าไปแล้วเนี่ยผ่อนคลายจังเลย
อ่ะครับ
happy หรือว่าสามารถเจอ GEMINI ได้มากที่สุดนะฮะ
สามารถเจอผมได้มากที่สุดเลยเหรอตึกแกรมมี่
ครับสวน อย่าสิ
เอ
เช่นแบบทะเลภูเขาสวนสาธารณะปั๊มน้ำมันป่าละเมาะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ ป่าไปเจอผมที่ป่าละเมาะได้นะครับ เออ
ชอบที่ไหนมากกว่ากัน
ชอบที่ไหนเหรอถ้า
อ่ะ ทะเลกับภูเขาแล้วกัน
ทะเลชอบทะเลมากกว่า
ชอบทะเล อ่าฮะ
ใช่แต่ถ้าเป็นชิลๆถ้าผมว่างๆอะไรเงี้ยผมชอบไปนั่งชิลที่
ครับ
rooftop
เอา rooftop แล้วก็ชมวิวแบบพาโนรามาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ชมวิว เออผมชอบดูวิวประเทศไทยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> รู้สึกมันชิลดี
นะฮะ หมายถึงวิวเมืองหรือว่าวิวธรรมชาติวิวเมืองใช่ไหม
วิวเมือง วิวเมืองครับ
ชอบแสงสีอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อืมมันคือมันด้วยความวุ่นวายข้างล่างแต่ว่าข้างบนมันสงบไง
อ่าแล้วมันก็เปิดจินตนาการให้เราแบบได้คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
ไปทะเลเนี่ยปกติถอดเสื้อหรือเปล่าฮะเวลาลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแต่ครับถ้าวันนั้นแดดร้อนก็ไม่ครับ
<laughs> ร้ายนะเราเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ความสามารถ GEMINI รอบด้านขนาดนี้อยากรู้ว่าอยากจะทำอะไรอีกบ้างอ่ะเป็นนักแสดงแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นศิลปินเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วนอกจากนี้เราจะได้เห็นบทบาทอื่นของ
ครับ ครับ
GEMINI อีกไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ
ครับ
ผมอาจจะ ถ้าผมอยากทำอะไรเหรอ
ครับ
ถ้าตอนนี้นะ ถ้าผม พูดแบบมั่วซั่วไปเลยนะ
อืม
ผมอยากอยู่ในบอยแบนด์สักบอยแบนด์หนึ่ง
แล้วก็เต้นอย่างเงี้ยเหรอ
เต้น ใช่เป็น feel แบบ
อ๋อ
เรียกว่าบอยแบนด์ของไทย T-Pop
T-Pop ที่กำลังฮิตที่ตอนนี้ก็มีหลายวง
ใช่ ใช่แบบสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
ใช่แล้วก็ออกเพลงแนวแบบเต้นเต้นหน่อยครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่แต่ผมคือเต้นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวอันนั้นก็น่าจะได้เห็นกันอยู่แล้ว
ได้เห็นอ่ะ
ใช่แต่ว่าทุกคนน่าจะไม่เคยได้เห็นผมในหมวดบอยแบนด์เท่าไหร่
เออจริง
ซึ่งผมว่าผมทำได้
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่จะรอดูนะฮะโอเค
<laughs> ครับ
โอ้ย happy มากๆวันนี้ที่ได้เจอกันนะฮะเพลงนี้นอกจากจะเป็นเพลงช้านะครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถหนึบหนึบ
ครับ ครับ อย่าได้นิดนึง
มีเต้นตามโยกได้นิดหน่อยเบาๆมีท่าไหม
ครับ ท่าเหรอครับเพลงนี้ไม่มีท่าครับ
ใช่ โอ้
<laughs>
กะจะให้สอนสักหน่อยจะไป cover ลง TikTok
อ๋อ
ใกล้กันอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ
ได้เกิน
เออ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมาะกับการฟังมากกว่าที่จะมา
อืม
ทำ challenge ลง TikTok
เออเนาะ
ผมรู้สึกมันยัดเยียดเกินถ้ามันใส่ ท่าเข้าไปผมรู้สึกว่าให้เพลงมันทำงานด้วยตัวเองดีกว่า
อ่า เนาะนะฮะเอาเป็นว่าฟังแล้วรู้สึกอินใครที่กำลังตกในสถานะแบบนี้ก็ฟังแล้วก็อินตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่
โอเคอ่ะติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ ถ้าติดตามผมนะครับติดตามได้ใน IG ครับ Gemini_NT นะครับ Twitter Gemini_TI ครับ นั่นแหละ TikTok ก็ _nt เหมือนกัน Gemini_NT ครับแล้วก็
ครับ
สำหรับเพลงนะครับสามารถติดตามได้ใกล้เกิน Too Close to Handle ใน YouTube RISER Music ครับแล้วก็ตามแพลตฟอร์มที่ streaming อยู่ ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับผม
ครับ
โอเคนะฮะอันนี้คือเรามาแนะนำกันก่อนในฐานะศิลปินเดี๋ยวจะมีเพลงอื่นๆมาเจอพี่บอยอีกเนาะ
ครับ แน่นอนครับ
ครับผมตอนนี้ให้ GEMINI นะครับสวมรอยเป็นดีเจเพราะว่าเพลงเตะปอยที่เราจะเปิดเนี่ยคือใกล้เกินแล้วเราจะฟังพร้อมๆกัน
ว้าว โอเค
พูดเข้าเพลงให้พี่บอยนิดนึงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันที่ HITZ Thailand ครับ
ได้ครับ โอเคคุณผู้ฟังครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยู่ในสถานะที่ไม่อาจเข้าไปใกล้เกินกว่านี้ได้แล้วเพราะกลัวจะรู้สึกมากเกินไปกับคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกสนิทใจด้วยมากๆนะครับขออยากฝากเพลงนี้ให้ทุกคนไปฟังกันนะครับเพลงชื่อว่าใกล้เกินครับ
โอเคขอบคุณมากๆ HITZ Check In ของเราเจอกันโอกาสหน้านะ
เจอกันครับขอบคุณมากครับพี่บอยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hits Check In
Right now, right here.
ที่ HITZ Thailand.